สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการคุยหลังข่าวนะคะ กับดิฉันสุธาวรรณ อุสเจริญค่ะ ตอนนี้นะคะสังคมไทยถือว่าเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุแล้วนะคะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ สาเหตุที่ตอนนี้ทำให้ผู้สูงอายุเนี่ยได้รับบาดเจ็บ แล้วก็ถึงขั้นเสียชีวิตเนี่ยก็คือการพลัดตกหรือว่าหกล้มนะคะ ซึ่งปัญหาดังกล่าวเหล่านี้ค่ะ สามารถที่จะแก้ไขได้จากการปรับภูมิทัศน์ภายในบ้าน การดูแลรักษาสุขภาพให้ดีรวมถึงการมีความรู้ของคนที่ดูแลผู้สูงอายุด้วยนะคะ จะทำให้ท่านเนี่ยสามารถที่จะดำรงชีวิตอยู่ได้นะคะด้วยการมีสุขภาพที่ดีภายใต้การเป็นผู้สูงอายุนั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยประเด็นนี้กับทางด้านของแพทย์หญิงสุนีเชื้อสุวรรณชัยค่ะ ท่านเป็นนายแพทย์ชำนาญการพิเศษ ศูนย์อนามัยที่ 6 ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
พูดถึงผู้สูงอายุนะคะ ตอนนี้สังคมไทยเองก็เข้าสู่สังคมผู้สูงอายุแล้วค่ะ ตอนนี้สถานการณ์ของผู้สูงอายุแนวโน้มเพิ่มขึ้นยังไงบ้างคะคุณหมอคะ
ค่ะ ตอนนี้เรามีผู้สูงอายุเนี่ยประมาณ 13 ล้านคนนะคะ หรือว่าประมาณสัก1 ใน 5 ของประชากรทั้งหมดค่ะ แต่ว่าตอนนี้มีแนวโน้มที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ ถ้าเกิดว่าในปี 2583 ซึ่งประมาณสักอีก 20 ปีข้างหน้าเนี่ย เราก็จะมีผู้สูงอายุประมาณสัก 20 ล้านคน หรือประมาณสัก1 ใน 3 ของประชากรทั้งหมดเลยค่ะ ซึ่งก็ถือว่าเยอะมากนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยก็ถึงแม้ว่าจะเป็นผู้สูงอายุในวัยต้นนะ คืออายุต่ำกว่า 70 ปีอะค่ะ 60-70 ปีเนี่ยแต่ว่าถึงยังไงเนี่ยก็ยังเป็นประชากรของกลุ่มผู้สูงอายุ ซึ่งจริงๆในต่างประเทศนะคะในประเทศในแถบเอเชียอาเซียนเนี่ยก็มีประเทศที่เข้าสู่วัยผู้สูงอายุ ก่อนเราด้วยซ้ำไปนะคะ เช่น ญี่ปุ่นสิงคโปร์นะคะ ถ้าเราจะเห็นในข่าวหรืออะไรต่างๆเนี่ยก็จะพบว่าของเขาเนี่ยถ้าเราเดินมาเนาะ3คนจะเป็นผู้สูงอายุ1คนเลยนะคะ หรือว่าถ้าในบ้านของเราเนี่ยก็จะพบว่า1คนจะเป็นผู้สูงอายุ1คนเป็นหรือ2คนเนี่ยเป็นวัยทำงาน แล้วก็จะมีวัยเด็กอีกประมาณ 1-2 คนนะคะ ซึ่งอย่างนี้เราถือว่าการดูแลของผู้สูงอายุเนี่ยอาจจะเริ่มไม่ค่อยเพียงพอแล้วค่ะค่ะ
นะคะก็ทำให้เห็นว่าจริงๆอัตราของผู้สูงอายุตอนนี้กับประชากรทั่วไปนี้ถือว่าอัตราสูงทีเดียวค่ะและที่สำคัญนะคะอย่างที่เกริ่นไปตั้งแต่ต้นรายการนะคะบอกว่า อัตราการเสียชีวิตหรือว่าการบาดเจ็บนะคะของผู้สูงอายุตอนนี้เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเกิดจากการหกล้มหรือว่าตกจากที่สูงอะไรแบบนี้ค่ะตรงนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างคะคุณหมอ
ค่ะผู้สูงอายุนะคะ ตอนนี้เราพบว่าประมาณ1 ใน 10 คนของผู้สูงอายุนะคะ ก็จะมีปัญหาเรื่องของการพลัดตกหกล้มค่ะ แล้วก็1 ใน 10 ของการพลัดตกหกล้มเนี่ยเราพบว่า1 ใน 10 ของการบาดเจ็บทั้งหมดที่เกิดจากอุบัติเหตุนะก็พบว่าเสียชีวิต เพราะฉะนั้นใน10คนเนี่ยเสียชีวิตสัก1คนเลยนะคะทีนี้เราก็พบอีกว่ายิ่งอายุมากขึ้นก็ยิ่งที่จะเสี่ยงกับการหกล้มมากขึ้นอีกค่ะแล้วก็ถ้าเกิดหกล้มแล้วมีกระดูกสะโพกหักด้วยเนี่ยก็พบว่าประมาณ1ใน5เลยค่ะที่เขาจะเดินไม่ได้อีกค่ะก็ถือว่าเป็นปัญหาที่สำคัญมากในเรื่องของการหกล้มเนี่ย
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ส่วนใหญ่มันก็ไม่รุนแรงนะคะอาจจะเป็นแผลฟกช้ำนะคะแล้วมีปัญหาเรื่องแผลฉีกขาดหัวแตกอะไรอย่างนี้นะคะแต่มันจะมีส่วนที่กระดูกหักโดยเฉพาะกระดูกสะโพกกระดูกขาเนี่ยค่ะให้ยืนไม่ได้มีเลือดออกในสมองกลุ่มนี้เนี่ยก็จะมีปัญหาในเรื่องของเป็นภาวะติดเตียงค่ะพอติดเตียงปุ๊บก็เกิดการต้องดูแลเยอะใช่ไหมคะมีเรื่องแผลกดทับอะไรต่างๆค่ะนอกจากนี้ยังมีเรื่องภาวะจิตใจอีกเขาอาจจะมีปัญหาเรื่องภาวะซึมเศร้า
ค่ะ อืม อ๋อ ค่ะ อื
ไม่กล้าออกจากบ้านกลุ่มนี้ก็จะไม่กล้าออกสังคมและเขาออกไปก็ไม่มั่นใจว่าจะเป็นภาระไหมจะออกไปแล้วจะหกล้มอะไรบ้างหรือเปล่าอะค่ะก็ทำให้คนในบ้านเนี่ยต้องดูแลเขาเพิ่มขึ้นด้วยใช่ไหมคะค่าใช้จ่ายก็จะสูงขึ้นจากการที่ต้องดูแลคนป่วยค่ะ
ม ค่ะ อืม ค่ะ อืมคืออย่างที่เราทราบกันดีนะคะเวลาที่เราอาจจะมีผู้สูงอายุในบ้านเนี่ยเวลาถ้าเกิดว่าท่านเกิดอุบัติเหตุหกล้มอย่างที่คุณหมอบอกนะคะกระดูกสะโพกหักขาหักเนี่ยค่ะด้วยความที่ว่าเป็นผู้สูงอายุแล้วเนี่ยการฟื้นฟูในเรื่องของการเชื่อมต่อกระดูกอะไรมันไม่เท่ากับคนวัยรุ่นหรือว่าวัยเด็กๆอยู่แล้วดังนั้นพอเกิดการหกล้มหรือว่าพลัดตกเนี่ยนะคะทำให้แผลหรือว่าทำให้กระดูกตรงนั้นเนี่ยคืออย่างที่คุณหมอบอก เดินไม่ได้ยาวเลยหรือว่าอาจจะส่งผลกระทบนะคะทางด้านร่างกายทางด้านจิตใจหรือว่านำไปสู่การเสียชีวิตในอนาคตด้วยก็เป็นไปได้โอ้ยนี่เป็นเรื่องที่ พูดถึงว่าเป็นเรื่องที่ไม่ได้ไกลตัวเลยนะคะเพราะว่าพอเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุแล้วเนี่ยแล้วด้วยการที่ว่าสังคมไทยเป็นสังคมที่ครอบครัวเป็นครอบครัวใหญ่แน่นอนว่าในครอบครัวหนึ่งก็จะมีเจเนอเรชันต่างๆอยู่รวมกันนะคะคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายดังนั้นเนี่ยเรื่องพวกนี้อาจจะเกิดขึ้นได้ในครอบครัวเราได้นะคะ สาเหตุของการหกล้มส่วนใหญ่ของผู้สูงอายุเนี่ยค่ะคุณหมอสาเหตุเกิดมาจากอะไรบ้างคะ
ค่ะส่วนในเรื่องของสาเหตุนะคะส่วนใหญ่เนี่ยผู้สูงอายุจะหกล้มจากการสะดุดพวกสิ่งกีดขวางต่างๆหรือว่าลื่นล้มนะคะ
อืม
มีบ้างที่เกิดจากการวิ่งเวียนอย่างเงี้ยค่ะแล้วล้มมามีบ้างแต่ส่วนปัจจัยเนี่ยเราแบ่งเป็น2อย่างนะคะคือปัจจัยภายในกับปัจจัยภายนอกปัจจัยภายในหมายถึงในตัวของผู้สูงอายุเองค่ะผู้สูงอายุเราต้องเข้าใจว่าเขามีความเสื่อมของร่างกายละ
อืม ค่ะ อืม
ทั้งในเรื่องของสมองระบบประสาทการทรงตัวการมองเห็นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาอาจจะมีมันอาจจะเป็นปัจจัยที่ทำให้เขาหกล้มได้ง่ายกว่าปกติบางคนมียาอยู่ยานอนหลับทำให้ง่วงซึมวิงเวียนหัวด้วยอย่างนี้ก็ทำให้หกล้มได้ง่ายค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
อีกส่วนหนึ่งคือปัจจัยภายนอกเนาะปัจจัยภายนอกหมายความว่าสิ่งแวดล้อมภายในบ้านค่ะ
อืม
สิ่งแวดล้อมภายในบ้านที่ไม่ปลอดภัยเช่นพื้นมันเปียกค่ะมันลื่นนะคะมีความต่างระดับเยอะแสงสว่างก็ไม่ค่อยพออย่างเงี้ยค่ะอันเนี้ยมันอาจจะทำให้เขาหกล้มได้ง่ายขึ้น สิ่งแวดล้อมนอกบ้านก็มีผลนะคะ อย่างเช่น ตรงบ่ายวิถีอย่างเงี้ยค่ะ มันไม่มีฟุตบาท
อืม
ไม่มีบ่ายวิถีให้ก็ทำให้ผู้สูงอายุต้องมาเดินบนถนน ซึ่งมันมีของกีดขวางอีกมีรถอีก อย่างเงี้ยก็เกิดอันตรายขึ้นค่ะ
ค่ะ
บางทีเราไปที่วัดผู้สูงอายุส่วนใหญ่ไปวัดใช่ไหมคะแต่พื้นที่วัดส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นพื้นที่เป็นมันลื่นนะคะมันก็ทำให้หกล้มแล้วก็ลื่นได้ง่ายค่ะค่ะ
ใช่ค่ะ อา
อันนี้ก็เป็นส่วนที่เราต้องระมัดระวังในผู้สูงอายุค่อนข้างมากค่ะ
อืม ค่ะอันนี้ก็สามารถพูดได้เพราะว่าดิฉันเนี่ยจริงๆแล้วมีคุณตาอยู่ที่บ้านนะคะก็จะเห็นอย่างที่คุณหมอบอกเลยว่าปัจจัยภายในปัจจัยภายนอกอย่างคุณตาเองเนี่ยอายุเกือบ90แล้วนะคะเขาก็จะมีอาการเสื่อมทางร่างกายอย่างเห็นได้ชัดบางทีในเรื่องของความหลงลืมบ้างนะคะแข้งขาก็อาจจะเดินได้ไม่ค่อยคล่องเหมือนเมื่อก่อนนะคะแล้วก็อย่างปัจจัยภายนอกเนี่ยในเรื่องของตัวบ้านเองบางทีเนี่ยมันเป็นบ้านที่อยู่อาศัยแหละเราอาจจะไม่ได้สามารถที่จะอำนวยความสะดวกให้ได้เหมือนลักษณะของโรงพยาบาลที่จะมีเป็นเหล็กไว้ให้จับเดินหรืออะไรแบบนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งสิ่งที่พบเห็นบ่อยจริงๆเลยก็คือผู้สูงอายุเองเนี่ยบางทีเขาจะอยากทำอะไรด้วยตัวของเขาเองบางครั้งเราเห็นว่ามันเป็นจุดเสี่ยงแล้วไม่ค่อยอยากให้เขาทำหรอกแต่เขาก็จะบอกว่าเขาทำได้ซึ่งจริงๆมันก็อาจจะมีความเสี่ยงที่อาจจะทำให้เกิดการหกล้มขึ้นมาได้แล้วเคยมีในเรื่องของสิ่งที่รณรงค์ดิฉันเพิ่งเห็นมาเมื่อไม่นานมานี้ก็คือว่าไม่อยากให้ใช้เสื้อผ้าหรือว่าผ้าเก่าๆในการเป็นผ้าเช็ดพื้นเพราะว่ามันอาจจะทำให้เกิดการลื่นหกล้มของผู้สูงอายุได้ซึ่งจริงๆแล้วในบ้านของคนไทยส่วนใหญ่เนี่ยเรามักจะใช้เป็นเสื้อเก่าบ้างกางเกงเก่าบ้างมาใช้เป็นผ้าเช็ดพื้นซึ่งมันจริงๆมันอาจจะทำให้ลื่นแล้วก็เป็นปัจจัยที่อาจจะทำให้ผู้สูงอายุในบ้านเนี่ยลื่นหกล้มได้เช่นเดียวกันใช่ไหมคะคุณหมอ
ใช่ค่ะบางทีเราชอบเอาผ้าเนี่ยไปไว้ที่ตรงบันไดเนี่ยนะคะ
อืม อืม อ่าใช่ค่ะ
ตรงทางขึ้นของบันไดเพื่อจะเช็ดเท้าก่อนใช่ไหมคะ
ค่ะ
แต่เนื่องจากว่าผู้สูงอายุเนี่ยการทรงตัวการขยับอะไรต่างๆ
อืม
ไม่ค่อยดีละแรงกล้ามเนื้อก็ไม่ค่อยดี
ค่ะ อืม
วัยทำงานเนี่ยอาจจะไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่พอเป็นผู้สูงอายุที่ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่เนาะเวลาก้มทีนึงเวียนหัวแล้วเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อันเนี้ยถ้าสมมุติว่าเขาเดินขึ้นหรือเดินลงบันได
อ๋อ
อันเนี้ยไม่ควรจะมีผ้าที่เช็ดเท้าอยู่ตรงบันไดนั้น
อืม
บางทีไปสะดุดผ้าไปลื่นล้มจากตัวผ้าเนี่ยค่ะ เนื่องจากการทรงตัวที่ไม่ดี แล้วผ้าค่ะ
อืม
ถ้าเราอยากจะมีพรมเช็ดเท้า หรืออะไรที่วางอยู่
ค่ะ
มันควรจะต้องมีพรมเช็ดเท้าที่สามารถยึดกับพื้นข
อ่า
องบ้านได้อะค่ะมันจะมีตรงพื้นข้างล่างเราอาจจะติดกาวหรืออะไรไว้สักนิดนึงอะค่ะเพื่อไม่ให้ผ้าเนี่ยมันลื่นไปขณะที่ผู้สูงอายุเหยียบอะค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะพูดถึงต่างสิ่งต่างๆที่อยู่ในบ้านเนี่ยอาจจะเป็นจุดเสี่ยงที่อาจจะเกิดให้ผู้สูงอายุหรือว่าผู้สูงวัยเนี่ยเกิดการพลัดตกหกล้มได้นะมาพูดถึงในเรื่องของการป้องกันกันบ้างหนึ่งในนั้นก็คืออย่างที่คุณหมอบอกไว้ว่าอย่างผ้าเช็ดเท้าควรจะมีพื้นที่มันสามารถยึดติดกับพื้นได้ไม่ให้เกิดการลื่นค่ะยังมีปัจจัยต่างๆที่เป็นการป้องกันการพลัดตกหกล้มได้อีกไหมคะคุณหมอ
ใช่ค่ะในเรื่องของการป้องกันนะคะจะต้องเริ่มตั้งแต่การให้ความรู้เลยค่ะการให้ความรู้เนี่ยทั้งในส่วนของผู้สูงอายุเองด้วยนะว่าตัวเขามีความเสื่อมหลายอย่างแล้วตัวเขามีโอกาสที่จะหกล้มแล้วนะคะและให้ความรู้กับผู้ดูแลด้วยชุมชนด้วยนะคะเพราะเราต้องปรับทุกอย่างที่เกี่ยวกับผู้สูงอายุนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
การประเมินสมรรถภาพของร่างกายใช่ไหมคะถ้าสมมุติเขามองเห็นไม่ค่อยดีนะคะเขา อาจจะมีเรื่องการทรงตัวที่ไม่ค่อยดีอันนี้อาจจะเป็นปัจจัยที่เขาทำให้เขาหกล้มได้ง่ายนะคะ
ค่ะ
ในเรื่องของโรคประจำตัวการใช้ยาต่างๆอันนี้ก็จำเป็นจะต้องดูแลเรื่องของการออกกำลังกายเราบอกแล้วว่าผู้สูงอายุมีความเสื่อมของร่างกายแล้วเพราะฉะนั้นเขาควรออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอเพื่อให้ร่างกายแข็งแรงขึ้นนะคะ
ค่ะ
อีกเมื่อกี้ที่เราบอกไปแล้วการจัดสิ่งแวดล้อมก็สำคัญนะคะถ้าเรามีสิ่งแวดล้อมที่ปลอดภัย ใช้งานได้สะดวกแล้วก็หยิบจับได้ง่ายมีความปลอดภัยเนี่ยก็ทำให้ผู้สูงอายุเนี่ยลดปัญหาในเรื่องของการพลัดตกหกล้มได้ค่ะ
ค่ะมาพูดถึงเรื่องของการจัดสิ่งแวดล้อมนะคะภายในบ้านหรือว่าบริเวณบ้านให้มันมีความปลอดภัยเนี่ยนอกจากจะช่วยในเรื่องของการลดความเสี่ยงการพลัดตกหกล้มแล้วเนี่ยยังช่วยในเรื่องของสภาพจิตใจของผู้สูงอายุให้มันดีขึ้นด้วยตรงนี้เราต้องมีการจัดการยังไงบ้างคะคุณหมอ
ค่ะในเรื่องของสิ่งแวดล้อมในบ้านอย่างเงี้ยนะคะสิ่งแวดล้อมในบ้านเนี่ย ห้องนอนนะคะเอาประเด็นแรกห้องนอนนะเพราะว่าใช้เยอะใช้บ่อยเหมือนกันนะคะห้องนอนเนี่ยมันควรจะต้องมีแสงสว่างที่เพียงพอนะถึงแม้ว่าสว่างมากผู้สูงอายุนอนไม่หลับแต่ถ้าช่วงที่เขายังไม่หลับเนี่ยควรจะต้องมีแสงสว่างที่เพียงพอนะคะข้างเตียงเนี่ยควรจะมีราวจับสักหน่อยค่ะ
ค่ะ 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 อืม
เพราะว่าบางทีเวลาเขาลุกจากเตียงอ่ะมันเป็นส่วนที่ทำให้เขาหกล้มได้ค่อนข้างมากเลยเวลาที่ลุกขึ้นมาเพราะว่ามันจะเกิดอาการเวียนหัว
ค่ะ
ค่ะ ควรจะอยู่ชั้นล่างของบ้านค่ะเพราะว่าจะได้ไม่ต้องเดินขึ้นบันไดเนาะการเดินขึ้นบันไดเป็นปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้ผู้สูงอายุหกล้มได้ง่ายตกลงมาจากบันไดเนี่ยอันตรายมากเลยเพราะฉะนั้นก็ควรจะอยู่ชั้นล่างห้องน้ำควรจะอยู่ในห้องนอนเลยนะคะหรือว่าเข้าออกได้สะดวก
อืม ค่ะ อืม
นะคะเพราะว่าจะได้ลดอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเนื่องจากผู้สูงอายุเองเนี่ยเขา บางคนกลั้นปัสสาวะไม่ค่อยได้เขาจะกังวลมากงั้นเขาจะรีบลุกขึ้นไปอะค่ะมันทำให้เขาหกล้มได้ในตอนนั้นนะคะเพราะฉะนั้นนอกจากในเรื่องของห้องน้ำเมื่อกี้ที่เราพูดถึงแล้วเนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะ
จริงๆแล้วถ้ามีเก้าอี้ให้เขานั่งอาบน้ำก็จะดีนะคะเพราะว่าส่วนใหญ่ถ้าให้ยืนบางทีตักน้ำด้วยหยิบผ้าด้วยอย่างเงี้ยค่ะปรากฏว่าหกล้มลงไปนะคะ
อืม ค่ะ
ชักที่ตรงโถส้วมเนี่ยควรจะเป็นชักโครกนะคะถ้าเป็นแบบนั่งยองไม่ค่อยไหวแล้วนะคะเพราะกล้ามเนื้อเขาไม่ค่อยแข็งแรงพื้นตรงพื้นเมื่อกี้ที่เราบอกว่าข้างนอกบางทีพื้นมันลื่นพื้นในห้องน้ำก็สำคัญยิ่งกว่านะคะ
ค่ะ
ถ้าปูพื้นในห้องน้ำต้องบอกว่าเป็นพื้นหยาบเลยค่ะไม่ควรเป็นพื้นลื่นเนาะเพราะยิ่งโดนน้ำมันจะยิ่งลื่นเข้าไปใหญ่นะคะประตูบางคนไม่ได้สนใจเนาะแต่ประตูควรเปิดออกนะคะถ้าเปิดเข้าดึงเข้าปุ๊บล้มไปเลยนะคะอันนี้ก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่หกล้มได้ง่ายในครัวมีบ้างนะคะผู้สูงอายุบางคนเนี่ยยังสามารถไปทำงานในทำกับข้าวอะไรเองได้ใช่ไหมคะ
อืม อืม อืมใช่ค่ะ ค่ะ
พวกอ่างล้างจานจะไปนั่งยองๆแล้วล้างกับพื้นอันนี้อันตรายนะคะลุกขึ้นมาหรือว่านั่งลงไปอาจจะล้มเวียนหัวได้นะคะตู้ ควรมีตู้เก็บของพวกของมีคมต่างๆควรจะต้องเก็บให้มิดชิดนะคะบางทีล้มลงมาโดนมีดโดนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเอามือไปเปี่ยงโดนของอย่างเงี้ยของมีคมของร้อนต่างๆอันนี้อันตรายมากเลยนะคะงั้นของต่างๆก็ต้องเน้นว่าให้หยิบใช้ได้สะดวกแบบที่เขาจะพอทำด้วยตัวเองได้ค่ะ
อืม ค่ะ
บันไดอย่างที่เรากล่าวไปแล้วนะคะบันไดนอกจากเรื่องของพรมและบางคนมีราวจับบันไดที่มั่นคง นะบางคนเนี่ย เป็นบ้านสมัยใหม่บางทีไม่มีราวบันไดเลย
โอ้โห
อันนั้นอันตรายมากสำหรับผู้สูงอายุนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องขอนิดนึงว่าถ้าเกิดว่า
ค่ะ อืม
จะเข้าวัยผู้สูงอายุแล้วหรือว่ามีผู้สูงอายุในบ้านแล้วอันนี้ควรจะต้องปรับสิ่งแวดล้อมนิดนึง
อืม
ซึ่งในเรื่องของการปรับสิ่งแวดล้อมอันนี้ขอข้อมูลบอกเพิ่มเติมนิดนึงว่า
ค่ะ
จริงๆกระทรวงพัฒนา สังคมและมนุษย์เนี่ยจริงๆเขามี ในส่วนของค่าใช้จ่ายให้กับประชาชนที่ต้องปรับห้องปรับบ้านเพื่อดูแลผู้สูงอายุนะคะอันนี้อาจจะติดต่อเพื่ออันนั้นได้จริงๆเราติดต่อผ่านชุมชนไปก่อนก็ได้ค่ะอย่างเช่นอบต.ต่างๆเขาสามารถที่จะไปช่วยติดต่อเพื่อปรับสภาพบ้านได้นะคะอันนี้อาจจะช่วยผู้สูงอายุได้ค่ะ
อืม ค่ะ อันนี้เป็นข้อมูลที่น่าสนใจนะคะที่คุณหมอได้บอกมาเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยวัยรุ่นน่ะอาจจะยังไม่ได้คิดถึงในมุมของการที่เวลาเราก้าวไปสู่ผู้สูงอายุแล้วเนี่ยอย่างบางทีออกแบบบ้านเป็น modern นะไม่มีราวจับบันไดแต่ว่าเราลืมนึกไปว่าวันหนึ่งเวลาที่มันผ่านไปหลายๆปีเรากลายเป็นผู้สูงอายุแล้วเนี่ยนะคะมันจะต้องมีราวบันไดนะอาจจะต้องมีการปรับปรุงบ้านเพิ่มเติมนะคะแล้วก็ในเรื่องของการเช็คความแข็งแรงค่ะคุณหมอบางทีผู้สูงอายุบอกว่าฉันก็แข็งแรงดีนะแต่ว่าจะทำยังไงให้เขาสามารถรู้ได้ว่าจริงๆแล้วเขาแข็งแรงมากพอที่จะทำอะไรต่างๆได้หรือเปล่าดูจากตรงไหนคะ
ค่ะ อันนี้เราโฟกัสหรือว่าเน้นไปในเรื่องของการพลัดตกหกล้มนะคะ เพราะฉะนั้นความแข็งแรงของร่างกายเนี่ยหรือว่าความสมบูรณ์ของร่างกายเราก็จะดูจากเรื่องของการทรงตัว เรื่องความแข็งแรงของกล้ามเนื้อเป็นหลัก
ค่ะ
เรื่องการทรงตัวเช่น ถ้าเขาลุกยืนนะแล้วยืน ไม่ถึง10วินาที อันนี้ถือว่าทรงตัวไม่ดีนะคะที่น่า
อืม
จะลุกยืนเองไม่ค่อยไหวคงจะต้องหาอุปกรณ์หรือว่าคนช่วยนะคะ ส่วนที่2นะคะคือการลุกเดินจากเก้าอี้ไปกลับถ้าสมมติว่าคนไหนที่ลุกเดินได้ลองดูว่าถ้าเขาลุกเดินไปในระยะ3เมตรแล้วเราลองจับเวลาดูนะคะปกติไม่ควรเกิน10วินาทีค่ะถ้าสมมติเขาใช้เวลาเดินไปกลับในระยะ3เมตรเนี่ยแล้วใช้เวลาเกิน30วินาทีแปลว่าเขามีความเสี่ยงต่อการหกล้มนะคะแต่ว่ากล้ามเนื้อเขาไม่ค่อยดีแล้วการเคลื่อนไหวไม่ค่อยคล่องแคล่วอะค่ะต้องบอกอย่างนั้นอีกส่วนหนึ่งนะคะอันสุดท้ายเนี่ยเป็นเรื่องของการลุกยืนจากเก้าอี้ค่ะถ้าเกิดว่าผู้สูงอายุเนี่ยลุกยืนจากเก้าอี้ดูว่ากล้ามเนื้อเขาแข็งแรงไหมนะคะถ้าลุกยืนกับ
อืม ค่ะ
บนลุกนั่งจากเก้าอี้เนี่ยแล้วก็จับเวลาไป30วินาทีถ้าเขาลุกแล้วก็นั่งลุกแล้วก็นั่ง ได้ต่ำกว่า8ครั้งก็แปลว่ากล้ามเนื้อเขาไม่มีแรงพอค่ะอันนี้เขามีความเสี่ยงต่อการหกล้มแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม ค่ะ
ในผู้สูงอายุเราก็แบ่งออกเป็น3ส่วนแบบนี้ค่ะถ้าคนไหนที่ยืนก็10วินาทียังไม่ไหวอันนี้เรื่องเดินเนี่ยเดินด้วยตัวเองไม่น่าจะไหวละนะคะลองลุกยืนดูลุกนั่งแล้วลุกดูนั่งดูแล้วจับเวลาดูถ้า30วินาทีเนี่ยครึ่งนาทีอะค่ะเขาได้ไม่เกิน8ครั้งอันนี้ก็ถือว่าไม่ไหวละนะคะ
ค่ะ อืมค่ะ
เขาเสี่ยงละค่ะ
อืม
ดังนั้นใน 2-3 ส่วนเนี้ย ก็จะเป็นส่วนที่ช่วยคัดกรองได้นะคะว่าจริงๆแล้วผู้สูงอายุของเราเนี่ยมีความสามารถในการเคลื่อนไหวเองได้หรือเปล่าค่ะ
ค่ะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สามารถที่จะดูกันได้นะคะว่าเอ๊ะต่อไปเราต้องมีความระมัดระวังมากแค่น้อยแค่ไหนซึ่งก็เป็นปัจจัยที่ทำให้ผู้ดูแลผู้สูงอายุจะต้องให้ความสำคัญเช่นเดียวกันจริงๆแล้วเนี่ยเห็นบอกว่ามีคาถาสำหรับผู้ที่ดูแลผู้สูงอายุนะคะอยากให้คุณหมอแนะนำค่ะ3อ2ส1ฟเป็นยังไงคะคุณหมอคะ
ค่ะ3อก็คือเรื่องอาหาร
อืม
อารมณ์การออกกำลังกายนะคะ2สคือเรื่องของงดสูบบุหรี่งดดื่มสุรานะคะซึ่งเป็นปัจจัยที่ทำให้ร่างกายเสื่อมลงได้เร็วขึ้นนะคะ 1ฟก็คือเรื่องของการรักษาฟันหรือว่าช่องปากให้แข็งแรงนะคะค่ะส่วนอาหารขอเพิ่มรายละเอียดนิดนึงเนาะอาหารก็จะเป็นเรื่องของควรลดอาหารที่มันหวานเค็มมันจัดๆค่ะพวกผลไม้รสหวานนะคะอันนี้ก็ต้องลดลงนะคะกินผักให้มากขึ้นนะคะอารมณ์ควรจะต้องพักผ่อนให้เพียงพอเนาะแล้วก็หากิจกรรมทำเพื่อผ่อนคลายความเครียดค่ะในส่วนของการออกกำลังกายสำคัญมากที่สุดเลย
ค่ะ ค่ะ อืม อืม ค่ะ
ผู้สูงอายุต้องออกกำลังกายสัปดาห์ละ 4-5 วันต่อสัปดาห์นะคะครั้งหนึ่งประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ
ค่ะ อืมค่ะ
แล้วก็ ในส่วน1ฟ 1ฟคือเรื่องของฟันต้องทำความสะอาดดูแลฟันอันนี้เราก็มีสูตรเป็น2 2 2นะคะ
ค่ะ
ก็คือแปรงฟันให้ถูกวิธีนะคะ
อืม
อย่างน้อยวันละ2ครั้ง
ค่ะ
นะคะแปรงครั้งหนึ่งนานไม่ต่ำกว่า2นาที นะคะแล้วก็งดอาหารงดกินอาหารหลังแปรงฟัน2ชั่วโมงค่ะอันนี้ก็จะช่วยให้สุขภาพปากแล้วก็สุขภาพช่องฟันสุขภาพช่องปากแล้วก็สุขภาพฟันดีขึ้นค่ะ
อืม อืมค่ะเห็นคุณหมอบอกว่า1อที่สำคัญนั่นคือการออกกำลังกายค่ะอยากให้แนะนำนิดนึงว่าการออกกำลังกายสำหรับผู้สูงอายุที่เหมาะสมสำหรับผู้สูงอายุเป็นยังไงบ้างคะคุณหมอ
ค่ะในเรื่องของการออกกำลังกายเนี่ย เริ่มต้นเลยจะต้องดูก่อนนะคะผู้สูงอายุถ้าเกิดว่ามีโรคประจำตัวอันนี้ควรจะต้องปรึกษาแพทย์ก่อนนะคะว่าเราออกกำลังกายได้แค่ไหนโดยเฉพาะเรื่องของสมองเรื่องของหัวใจนะคะอันนี้อันตรายเนาะ
ค่ะ อืม
จะออกกำลังกายได้ไหมเดินได้ไหมวิ่งได้ไหมต้องตรวจสอบอะไรก่อนนะคะอันนี้จะต้องทำก่อนค่ะถ้าเกิดว่าออกกำลังกายไปแล้วมีอาการต่างๆเช่นวิงเวียนหอบเหนื่อยอันนี้ควรจะหยุดออกกำลังกายทันทีนะคะหรือเจ็บปวดบริเวณข้อมากๆอันนี้ต้องปรึกษาหมอก่อนนะคะว่าจะรักษาร่างกายให้ดีก่อนค่อยมาออกกำลังกายใหม่นะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ในเรื่องของการออกกำลังกายเนี่ย ก่อนที่เราจะออกกำลังกายอะค่ะควรจะมีการวอร์มร่างกายก่อน
ค่ะ
เนาะวอร์มร่างกายหมายความว่าเคลื่อนไหวร่างกายเบาๆค่ะเช่นย่ำเท้านะคะยืดเหยียดแขนขาต่างๆประมาณสัก5นาทีค่ะหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะมาเริ่มเข้าสู่กระบวนการออกกำลังกายเต็มที่การออกกำลังกายในผู้สูงอายุจะแบ่งเป็น3ส่วนนะคะ
ค่ะ
เนื่องจากผู้สูงอายุจะมีปัญหาเรื่องการทรงตัวค่อนข้างมากงั้นจะต้องมีเรื่องของการทรงตัวฝึกการทรงตัวค่ะอันที่2กล้ามเนื้อไม่ค่อยแข็งแรงเราจะต้องฝึกความแข็งแรงของกล้ามเนื้อค่ะส่วนสุดท้ายเป็นเรื่องของการออกกำลังกายเพื่อให้หัวใจแล้วก็ปอดแข็งแรงหรือว่าการเต้นแอโรบิกนะคะการออกกำลังกายแบบแอโรบิกเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของการทรงตัวอาจจะเป็นเรื่องของการเดินเดินต่อเท้าเดินยกขาอย่างนี้ก็ได้นะคะ
ค่ะ
ฝึกความแข็งแรงของกล้ามเนื้อเช่นนั่งบนเก้าอี้แล้วก็เตะขาขึ้นคนไหนยืนไม่ไหวนั่งบนเก้าอี้แล้วเตะขาขึ้นนะคะ
อื ม ค่ะ
อาจจะเกาะผนังก็ได้ค่ะคนไหนพอยืนไหวแต่ยืนเองไม่ไหวเกาะผนังค่ะแล้วกางขายกขาเหวี่ยงขาไปอย่างเงี้ยค่ะก็ทำให้กล้ามเนื้อขาแข็งแรงขึ้นละนะคะคนไหนที่แข็งแรงมากหน่อยสามารถที่จะเต้นแบบแอโรบิกได้ก็อาจจะเป็นฟ้อนรำอย่างนี้ก็ได้นะคะเดินเร็วก็ได้ค่ะวิ่งเหยาะๆก็ได้ค่ะออกกำลังกายแบบไทเก๊กอะไรได้หมดนะคะประมาณ
อืม ค่ะ อืม
15-30 นาทีค่ะหลังจากออกกำลังกายแบบหนักๆอันนี้แล้วนะคะก็ควรจะต้องวอร์ม
อืม
คลายอุ่นเนาะเราเรียกคลายอุ่นสัก 5-10 นาทีเป็นการยืดหยุ่นกล้ามเนื้ออีกครั้งหนึ่งค่ะ
อืม
ค่ะแต่ถ้าเกิดคนไหนที่ไม่ค่อยแข็งแรงเนาะอาจจะแบบไม่ค่อยไหวอันเนี้ยก็แค่ยืดหยุ่นเป็นหลักนะคะเช่นเวลาที่เป็นศีรษะคออย่างเงี้ยก็อาจจะหมุนขยับศีรษะไปเอียงไปทางซ้ายทางขวาอย่างนี้นะคะให้สุดอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าจะลุกขึ้นยืนหรือนั่งแล้วบิดตัวเอวสะโพกไปซ้ายขวาอย่างเงี้ยก็ถือเป็นการออกกำลังกายเพื่อยืดหยุ่นแล้วก็คลายกล้ามเนื้อได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ อืม
ถ้าสมมุติคนไหนที่ เริ่มยืนได้หน่อยหาที่จับนะคะแล้วยกขาเตะขึ้นลงอันนี้ก็ถือว่าเป็นการบริหารกล้ามเนื้อได้อย่างดีแล้วค่ะค่ะ
อืมค่ะก็ถือว่าการออกกำลังกายยังถือว่าเป็นสิ่งสำคัญสำหรับผู้สูงวัยแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นควรปรึกษาคุณหมอก่อนว่าสามารถทำได้แบบไหนอย่างไรนะคะเพื่อลดการบาดเจ็บที่อาจจะเกิดจากการออกกำลังกายที่ผิดท่าหรือว่ามีความรุนแรงที่มากเกินไปแบบนี้นะคะอยากให้คุณหมอได้ฝากความห่วงใยนะคะถึงผู้สูงวัยนะคะแล้วก็ ผู้ที่ดูแลด้วยรวมถึงในเรื่องของทั้งรองเท้าหรือว่าอุปกรณ์ค้ำยันนะคะที่จะต้องใช้ในเรื่องของการออกกำลังกายด้วยค่ะคุณหมอ
ค่ะก็ ในส่วนของรองเท้าเนี่ยมันเป็นส่วนที่สำคัญมากนะคะ ในการออกกำลังกายทุกครั้งก็ควรจะใส่รองเท้าให้เรียบร้อยนะเพราะว่ารองเท้าเนี่ยมันถ้าเกิดมันใส่สบายดีมันก็จะทำให้เราลดการบาดเจ็บแล้วก็ลดการหกล้มด้วยรองเท้าควรจะเป็นส้นเตี้ยนะคะขอืบมน
อืม ค่ะ อ ม
พื้นรองเท้าควรจะมีดอกยางนะคะแล้วก็ตรงปลายมันเขยอะขึ้นนิดนึงนะคะ
ค่ะ
จะเป็นรองเท้าที่ดีเพราะว่าจะทำให้เขาไม่สะดุดล้มได้ง่ายค่ะ
อ๋อค่ะ
ตรงรองเท้าควรจะหุ้มส้นนะคะหุ้มแล้วตรงส่วนที่หุ้มต้องแข็งแรงนิดนึงนะคะเพราะมันจะช่วยประคองตรงข้อเท้าได้ค่ะ
อืม
รองเท้าเนี่ยควรจะมีหน้ากว้างนิดนึงแล้วก็ควรเป็นเหมือนรองเท้าผ้าใบอะค่ะให้ขยับได้เพราะหน้าขาหรือว่าตัวขาของแต่ละคนเท้าของแต่ละคนไม่เท่ากันใช่ไหมคะหรือบางทีเท้าในแต่ละวันในแต่ละช่วงก็ขยายเล็กอะไรไม่เท่ากันอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยควรจะต้องเป็นเหมือนรองเท้าผ้าใบนะคะมีเชือกอย่างเงี้ยค่ะปรับขนาดของรองเท้าให้เหมาะกับตัวเราได้ค่ะ
ค่ะ อืม
ส่วนคนที่ เมื่อกี้ที่กล่าวถึงนะคะก็คือเรื่องของคนที่เดินไม่ค่อยไหวหรือว่า
ค่ะ
ไปเองไม่ค่อยสะดวกจริงๆใช้อุปกรณ์ได้นะคะอุปกรณ์มันจะมีตั้งแต่เรื่องของโครงเหล็กสี่ขาที่เราเรียกว่า
อืม
walker เนาะถ้าเคยได้ยินภาษาอังกฤษใช้คำว่า
ค่ะ
walker ค่ะไม้ค้ำยันนะคะหรือว่าไม้เท้าค่ะคือกลุ่มนี้ก็เวลาอยากออกกำลังกายแต่ไปเองไม่ไหวกลัวหกล้มไม่มีคนช่วยอันนี้อุปกรณ์พวกนี้ช่วยได้นะคะมันช่วยทั้งในเรื่องของการทรงตัวค่ะแล้วก็คนไหนที่กล้ามเนื้อไม่แข็งแรงเนี่ยก็ทำให้เวลาเราออกกำลังกายเนี่ยมันบาดเจ็บน้อยลงแล้วก็มีความปลอดภัยมากขึ้นค่ะ
อืม ค่ะ อืม
ส่วนหนึ่งที่ยังดูว่าคือของนอกจากอุปกรณ์เนาะก็ต้องบอกว่าเราคงจะต้องปรับตัวแล้วค่ะเพราะว่าในอีกประมาณสัก 15-20 ปีข้างหน้าเนี่ยเราจะเป็นผู้สูงอายุสมบูรณ์หมายความว่าในหนึ่งบ้านจะต้องมีผู้สูงอายุอย่างน้อย1คนแน่ๆเลย
อืม
ในขณะที่ผู้ดูแลก็1คนเด็กก็1คนเนี่ยค่ะไปไปมาๆเนี่ยจะไม่มีใครดูแลใครได้เนาะแต่ว่าผู้สูงอายุของเราเนี่ยควรจะต้องปรับตัวนะคงต้องเตรียมพร้อมก่อน
ค่ะ
ค่ะ
อืม
เตรียมพร้อมหมายความว่า ในช่วงที่อยู่ในวัยกลางคนเนี่ยควรจะต้องเตรียมทั้งในเรื่องของร่างกายให้แข็งแรงตอนที่เรา ยังไม่อายุมากเนี่ยเราแข็งแรงดีเราจะบางทีเราลืมออกกำลังกายไป
ค่ะ
พอเราลืมไปเรื่อยๆเรากินไปเรื่อยๆอ้วนขึ้นด้วยเป็นเบาหวานด้วยความดันด้วยหัวใจด้วยจะเริ่มออกกำลังกายน้อยลงเพราะฉะนั้นตรงส่วนนี้เป็นเรื่องที่สำคัญแล้วนะคะควรจะต้องเตรียมตัวก่อนฝึกออกกำลังกายให้แข็งแรงตั้งแต่ในวัยทำงานเนี่ยพอถึงเวลาที่เราเข้าผู้สูงอายุเนี่ยเราก็จะมีทั้งกล้ามเนื้อข้อต่อหัวใจที่แข็งแรงพอเราเป็นผู้สูงอายุแล้วเนี่ยเราก็จะรอดพ้นจากอันที่หมอบอกมาตั้งหลายอย่างเลยนะคะ
อืม ค่ะ
ถ้าเกิดเราออกกำลังกายได้ดีเนี่ยสมองเราก็จะทำงานได้ดีลดภาวะเรื่องของสมองเสื่อมค่ะหัวใจก็จะทำงานได้ดีปอดก็จะทำงานได้ดีเราก็จะเหนื่อยน้อยลงเวลาไปทำอะไรเราก็จะทำได้นานขึ้นหัวใจแข็งแรงขึ้นนะคะกล้ามเนื้อต่างๆเนี่ยถ้าเกิดแล้วว่าเรามีกล้ามเนื้อที่แข็งแรงแล้วเรายืดเหยียดข้อต่อไม่ติดเนี่ยต่อไปเวลาเรายืนเดินนั่งเราก็สบายขึ้นไม่เจ็บไม่ปวดบางคนเนี่ยมีไม่ค่อยได้ดูแลข้อเข่าเลยอะค่ะน้ำหนักเยอะ
อืม อืม ค่ะ อืม
แล้วกระโดดกระแทกโดยที่ไม่ได้ใส่รองเท้าที่ดีอย่างเงี้ยค่ะมันทำให้ข้อเข่าของเราสึกพอสึกปุ๊บอายุมากขึ้นเดินไม่ไหวแล้วค่ะเพราะมันเจ็บ
ค่ะ อืม
นั่งก็เจ็บยืนก็เจ็บเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เป็นส่วนที่ผู้สูงอายุคงจะต้องเตรียมตัวก่อนนะคะ
ค่ะ
เรื่องของจิตใจก็สำคัญบางคนเนี่ยไม่ค่อยได้มีปัญหาร่างกายมากนะแต่ว่าปัญหาทางจิตใจ คือรู้สึกซึมเศร้าหดหู่จากที่เคยทำงานได้เต็มที่เป็นหัวหน้าครอบครัวดูแลคนอื่นในบ้านตอนนี้เขาคิดว่าเขากลายเป็นภาระของครอบครัวแล้วเนาะทำให้เขาไม่อยากทำอะไรเลยเนาะบางคนก็ผู้ดูแลไม่ค่อยเข้าใจผู้สูงอายุอีกก็จะดุว่าเขาอีกอย่างเงี้ยค่ะก็ทำให้เขารู้สึกว่าเขาเครียดแล้วก็ซึมเศร้าเนาะมันก็คงจะต้องหาวิธีผ่อนคลายอารมณ์เครียดกังวลให้กับผู้สูงอายุบ้างนะคะเวลาอยู่กับบ้านเฉยๆที่ไม่ได้ทำงานแล้วเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าเขาเหงาเนาะเพราะฉะนั้นอาจจะต้องหากิจกรรมให้ผู้สูงอายุทำเหมือนกันนะคะเพื่อให้ผ่อนคลายความเครียดตอนเย็นๆออกไปเดินกับเพื่อนรอบบ้านบ้างนะคะเข้าชมรมต่างๆบ้างในชมรมเนี่ยจะมีพวกอุปกรณ์มีคนที่มีความสามารถต่างๆนานาอยู่เพราะฉะนั้นจะช่วยกันได้
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
นะคะอย่างน้อยได้พูดคุยก็ยังดีนะคะบางคนเล่นโซเชียลหนักเลยอันนี้จะยิ่งแย่นะคะก็หมอก็อยากให้ออกไปเข้าสังคมแล้วไปพูดคุยกันจริงๆมากกว่าคุยกันแบบในโซเชียลเนาะค่ะแล้วก็ผู้ดูแลผู้สูงอายุก็สำคัญนะคะอย่างที่เราบอกไปแล้ว
ค่ะ อืมค่ะ
ผู้ดูแลผู้สูงอายุขอให้เข้าใจผู้สูงอายุด้วยนะคะท่านจะ เดินเหินได้ช้าลง ร่างกายไม่แข็งแรงแล้วจิตใจก็จะไม่ค่อยแข็งแรงเหมือนกันนะคะเวลาเราพูดจาอะไรอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะต้องระมัดระวังคำพูดนิดนึงนะคะผู้สูงอายุก็ขี้น้อยใจค่ะโอเคค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยโดยรวมหมอคิดว่าการที่เราดูแลผู้สูงอายุดีขึ้นนะคะทั้งทางร่างกายแล้วก็จิตใจจะทำให้ผู้สูงอายุเนี่ยมีชีวิตที่มีคุณภาพชีวิตที่ดีค่ะมีชีวิตที่ยืนยาวแล้วก็อยู่กับลูกหลานไปได้นานๆนะคะค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะก็มองเห็นภาพรวมนะคะของการก้าวสู่สังคมผู้สูงอายุนะคะในการลดความเสี่ยงที่จะทำให้ผู้สูงอายุเนี่ยเจ็บป่วยรวมถึงเสียชีวิตนะคะจากสิ่งต่างๆสภาพแวดล้อมเองหรือว่าในเรื่องของสุขภาพใจที่ขึ้นอยู่กับคนที่ดูแลด้วยต้องเข้าใจผู้สูงอายุด้วยแล้วก็วัยรุ่นอย่างเราเนี่ยเตรียมพร้อมนะคะสุขภาพร่างกายให้ดีเพื่อที่ว่าเวลาอีก10ปี20ปีกลายเป็นผู้สูงวัยแล้วเนี่ยจะได้มีสุขภาพที่แข็งแรงค่ะวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณทางด้านของแพทย์หญิงสุนีเชื้อสุวรรณชัยนะคะนายแพทย์ชำนาญการพิเศษศูนย์อนามัยที่6ชลบุรีค่ะขอบคุณมากค่ะคุณหมอ
สวัสดีค่ะ
ค่ะและนี่นะคะก็คือทั้งหมดของรายการคุยหลังข่าวค่ะวันนี้ดิฉันสุธาวรรณโอสถเจริญลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ